สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ วันนี้เราก็จะมาลงแสงเงานะคะครูปูได้ร่างภาพนะคะนางแบบนะคะสองคนนะคะ ด้วยดินสอ HB นะคะแต่เราจะมาเพิ่มแสงเงานะคะด้วยดินสอ 8B นะคะ คม ให้แสงเงาคมจัดและชัดเจนนะคะด้วยดินสอ 8B กันนะคะ เดี๋ยวครูปูก็จะลงแสงเงานะคะ เพิ่มเติมนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ที่เราได้ ร่างไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ดินสอ 8B นะคะ ลง ซ้ำนะคะ เพื่อให้ เข้มขึ้นมานะคะ ขาวเทาดำนะคะ ใช้ดินสอ 8B นะคะ ลง น้ำหนักนะคะ ให้เข้มขึ้นมานะคะครูก็จะเน้นช่วงดวงตานะคะ ให้ดู ลึกนะคะ ชัดลึกยิ่งขึ้นนะคะ ให้ดวงตาดูคมเข้มนะคะ ด้วย ดินสอ HB นะคะ ขอไปค่ะ พูดผิดนะคะ ดินสอ 8B นะคะ 8B นะคะครูปู ร่างภาพไว้ด้วยดินสอ 2B นะคะ ดินสอ HB นะคะ เอ๊ะ พูดผิดจังเลยนะคะ สมาธิไปไหนเนี่ย <laughs> นะคะ ก็วันนี้ก็มาเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็ลองร่างภาพกันดูนะคะ เราใช้ 8B นะคะ 8B ก็มีความเข้มเท่ากับ ดินสอ EE นะคะ ใช้ได้เลยนะคะ สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ มีความเข้มนะคะ เป็นของ Staedtler ใช่ไหมคะ แต่ว่าด้ามสีดำนะคะ กับด้ามสี ถ้า EE ก็ด้ามสีน้ำเงินใช่ไหมคะ EE ก็ด้ามสีน้ำเงินนะคะ ใช้ด้วยกันได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มี 8B นะคะ ใช้ EE แทนก็ได้นะคะ ครูปูก็จะมาลงแสงเงานะคะ ให้ดูมีมิติ เพิ่มมากขึ้นนะคะ ร่างภาพมาจากข้างนอกแล้วนะคะ เรามาใส่แสงเงากันนะคะ เพื่อที่จะทำให้ภาพดูมีชีวิตนะคะ เพิ่มมากขึ้นนะคะ ลองดูนะคะ ทุกคน ลองฝึกวาดลากเส้นกันนะคะ แล้วก็แรงเงานะคะ น้ำหนักขาวเทาดำนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ เราก็จะได้ ภาพที่ คมจัดและชัดเจนนะคะ ด้วยดินสอ 8B นะคะ 8B วันนี้ ลงแสงเงานะคะ แบบง่ายๆระบายด้วย 8B นะคะ เน้น แสงเงาขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คอนะคะ แล้วก็ช่วงผมนะคะ ส่วนริมฝีปากนะคะ เราก็ใช้ ดินสอ 8B นะคะ ลงเส้นหนักเลยนะคะ ระหว่างริมฝีปากบนและก็ล่างนะคะ นี่นะคะ ลงให้เข้มขึ้นมาเห็นไหมคะ แสงเงาก็จะทำให้ชัดเจนขึ้นมานะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ เว้นช่วง ตรงกลางปากไว้นะคะ เพื่อให้ ดู ริมฝีปากอิ่มขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็ แรเงานะคะ ปลายจมูกตรงนี้นะคะ เบาๆ แล้วก็เน้นช่วงรูจมูกนะคะ ให้เข้มขึ้น แล้วก็เน้นช่วงปีกจมูกนะคะ เน้นช่วงปีกจมูกนะคะ เราก็ใช้ นี่นะคะ ส่วนคิ้วนะคะ ลงเส้นพยายามให้ดินสอแหลมเข้าไว้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีมิติมาก ขึ้นเลยนะคะ ครูปูร่างด้วยดินสอ HB มาแล้วนะคะ มาลงแสงเงานะคะ ให้ เข้มขึ้นนะคะ ให้ทุกคนได้แยกแยะแสงเงาขาวเทาดำกันนะคะ นี่นะคะ ก็เกลี่ยนะแสงเงานะคะ ช่วงผม นะคะ ลงลากเส้นมานะคะ ช่วงผมนะคะ ตรงนี้ก็ ลงนะคะ ระบาย ถ้าเข้มเกินไปนะคะ ใช้ยางลบ ดินน้ำมันนะคะ จุ่มช่วงคิ้วนะคะ คิ้วเขาจะไม่เข้มมากนะคะ แล้วก็จุ่มออกได้นะคะ ตรงนี้เป็น ปลายจมูกนะคะ ปลายจมูกนะคะ เน้นปลายจมูกนะคะ เพื่อให้ปลายจมูก ดูโด่งขึ้นมานะคะ แล้วก็เน้นช่วงสันจมูกขึ้นมานะคะ ใช้ 8B ลงแสงเงา เพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ เราก็จะเกลี่ยแสงเงานะคะ ให้ซอฟต์นะคะ เราได้ใบหน้า ลงผมก่อนนะคะ ลงช่วงผมนะคะ วันนี้ก็จะระบายช่วงผมนะคะ ให้ ชมกันในคลิปเลยนะคะ วิธีการลากเส้นนะคะ ระบายช่วงผมขึ้นมานะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็น น้ำหนัก เทานะคะ เราก็ ลากแบบเบาๆมือนะคะ ตรงนี้ก็เน้นช่วงริมฝีปากนะคะ อย่าลืมใส่ขนตาด้วยนะคะ ขนตาให้ ช่วงนี้ก็เน้นได้เลยนะคะ ช่วง ชั้นตานะคะ ใส่ขนตาให้เธอด้วยนะคะ แล้วก็เน้นขอบตาล่างขึ้นมานะคะ ขอบตาล่างนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ รู้สึกว่าครูจะ วาดเกินเข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลบใหม่นะคะ แต่งใหม่นะคะ ให้ลูกตาดูคมเข้มขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เป็น ช่วง ตานะคะ ด้านล่างนะคะ ขนตานะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ตรงนี้พยายามเน้นให้เข้มเลยนะคะ เพื่อผลัก กรอบหน้าให้ชัดเจนขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ลงช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงแสกกลางนะคะ ผมแสกกลางนะคะ ใส่ขนตานะคะ ตาก็จะดูหวานขึ้นมานะคะ นี่ก็ลงนะคะ ให้มีมิตินะคะ เพื่อที่จะดูมีชีวิตขึ้นมานะคะ ลงแสงเงานะคะ กล้าที่จะลงนะคะ แสงเงานะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ วันนี้ครูปูมาลงแสงเงาด้วย 8B นะคะ ดินสอ 8B ต่อไปเราก็มา วาด นางแบบอีกคนหนึ่งนะคะ ตรงนี้รู้สึกว่าต้อง เว้นชั้นตาไว้นะคะ เว้นชั้นตาไว้นะคะ ให้โค้งออกมาหน่อยนะคะ แล้วก็ลง ช่วง สันจมูกนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวปูมาวาดต่อนะคะ เรามาลง ช่วงใบหน้าของ นางแบบอีกคนนึงนะคะ จะเน้นด้วย 8B นะคะ เว้น แววตานะคะ ใส่ช่วงหัวตานะคะ นี่นะคะ ช่วงหัวตานะคะ แล้วก็เน้นช่วงหางตานะคะ ให้เข้มขึ้นมานะคะ แล้วก็ระบายช่วงคิ้วนะคะ ช่วงคิ้ว เกลี่ยแสงเงานะคะ เพื่อนนางแบบนะคะ เกลี่ยแสงเงาช่วงสันจมูกนะคะ กดเส้นนะคะ รอบขอบตาดำนะคะ กดเส้นเน้นขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เน้นช่วงแววตานะคะ ด้านในนะคะ กดเส้นนะคะ อย่าลืมนะคะ เราสังเกตรายละเอียดเห็นไหมคะ การใช้ 8B นะคะ จะทำให้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมานะคะ เพราะว่าแสงเงาเข้มข้นขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เป็นใบหน้าที่แบบนางแบบนะคะสองคน อันนี้ก็ลงช่วงผมนะคะ ส่วนรูจมูกนะคะ ก็ใช้ 8B ลงเลยนะคะ ตรงนี้ก็เกลี่ยแสงเงานะคะ เกลี่ยแสงเงา นี้นะคะ เราก็จะเกลี่ยแสงเงาไปเลย แล้วก็ลงด้วย 8B นะคะ นี่นะคะ ลงเกลี่ยช่วงริมฝีปากนะคะ จากนั้นก็ลง ถ้าไม่แหลมครูปูขอเหลาหน่อยนะคะ เหลาดินสอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้แหลมหน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้เส้นคมชัดนะคะ ถ้าเราเหลาดินสอแหลมนะคะ เราก็จะลากเส้นได้คมชัดนะคะ เราต้องการลากเส้นนะคะ ช่วงปากนะคะ ริมฝีปากนะคะ นี่นะคะ เราก็จะลงนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ เว้นช่วงปลายจมูกไว้นะคะ สีขาวนะคะ เหมือนการแต่งหน้าแบบแต้มไฮไลท์ตรงปลายจมูกนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเว้นไว้นะคะ อันนี้เราต้องลงแสงเงานะคะ ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เน้นช่วงหางตานะคะ ดวงตานะคะ ลงช่วงผมนะคะ ช่วงผมนะคะ เว้นแสกกลางไว้นะคะ ช่วงปากก่อนนะคะ ช่วงปากให้เสร็จก่อนนะคะ ช่วงปีกจมูกนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ เน้นช่วงปีกจมูกขึ้นมา ใส่ขนตานะคะ ใส่ขนตาให้เธอด้วยนะคะ ใช้ดินสอแหลมๆนะคะ ปลายแหลมนะคะ ลงช่วงขนตานะคะ บนและล่างนะคะ ให้ปลายเรียวแหลมนะคะ เน้นขอบตานะคะ จะได้ดูมีชีวิตชีวานะคะ เป็นเพื่อนนางแบบสองคนนะคะ เป็นนางแบบสองคนนะคะ วันนี้เรามาแรงเงาใบหน้านะคะ นางแบบสองคนกันนะคะ จากการที่ครูร่างภาพไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาใส่ช่วงผมกันนะคะ แสงเงาช่วงผมนะคะ ลงนะคะ ระบายนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ด้วย paper stump นะคะ แล้วก็เกลี่ยแสงเงาช่วงหน้าผากนะคะ ตรงนี้เราต้องการเน้นให้เข้มขึ้นนะคะ เราก็จะใช้ 8B นะคะ ลงซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้สันจมูกดูโด่งนะคะ ตรงนี้ก็แรงเงานะคะ ให้ริมฝีปากดูอิ่มนะคะ ช่วงคอนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ให้เข้มขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็เน้นนะคะ มุมปากนะคะ มุมปาก มุมปากนะคะ ระบายทิศทางผมนะคะ เราอาจจะลงด้วย paper stump ก่อนก็ได้นะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ให้ทั่วนะคะ นี่นะคะ ตรงไหนที่เราต้องการเน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ เกลี่ยช่วงโหนกแก้มนะคะ โหนกแก้มนะคะ ให้ดูซอฟต์ๆนะคะ เน้นช่วงคอและคางนะคะ แสงเงาตรงนี้นะคะ จะเข้มนะคะ ไล่มานะคะ รู้สึกว่าใบหน้า ตรงนี้นะคะ ครูปูต้องการให้มัน มีแววตาขึ้นมาหน่อยนะคะ พอดีไป ลงแล้วเราจะแก้ไขยังไงดีนะคะ ใช้ ลิควิดก็ได้นะคะ แต้มขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าเรา ระบาย ทับไปแล้วนะคะ เกินไปนะคะ เราระบาย เข้าไปในลูกกระ <laughs> เข้าไปในแววตานะคะ ขออภัยค่ะ ก็เลย <laughs> ตาแบบ เราใช้ แก้ไขด้วย ลิควิดนะคะ ดูซิว่าจะแต้มขึ้นมาได้ไหมนะคะ นะคะ แต้มลูกตาขึ้นมาใหม่นะคะ นะคะ แก้ไขได้นะคะ หรือว่าต้องลบออกนะคะ ต้องลบออกพอดีลงเข้มเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ มันก็ต้องคิดหาทาง หาวิธีแก้ปัญหานะคะ เวลาเราทำอะไรแบบ เกินเข้าไปในภาพนะคะ เราก็ ลอง แก้ไขดูว่าเราจะแก้ไขยังไงนะคะ ถ้าลบไม่ออกก็ต้องใช้สีมาแต้มนะคะ <laughs> นะคะทุกคน เอาละค่ะ วันนี้ครูก็ มาวาดให้ทุกคนดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการ วาดภาพนะคะ แสงเงานะคะ ใส่แสงเงาด้วยดินสอ 8B นะคะ ให้เข้มข้นชัดเจนนะคะ ตรงนี้ก็เกลี่ย ให้ทั่วเลยนะคะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ นี่นะคะ เกลี่ยให้ทั่วค่ะ แล้วก็เน้นนะคะ สันจมูกขึ้นมานะคะ แล้วก็เน้นโหนกแก้มนะคะ แสงเงานะคะ ตรงนี้ก็เน้นช่วงปากนะคะ เกลี่ย แสงเงานะคะ ให้ ช่วงโหนกแก้มนะคะ โหนกแก้ม เกลี่ยแสงเงาให้ซอฟต์ๆนะคะ ช่วงคาง แล้วก็ช่วง ใต้ริมฝีปากนะคะ ลบ ช่วงนี้ออกหน่อยนะคะ เพื่อให้ ริมฝีปากดู อิ่มนะคะ แล้วก็แรงเงานะคะ เน้นช่วงปากขึ้นมานะคะ เน้นช่วง นี้ด้วยนะคะ ช่วงร่องใต้จมูกนะคะ นี่ก็ ลองฝึกกันดูนะคะ เป็นภาพแบบง่ายๆนะคะทุกคน ครูปุ๊กก็มาแบ่งปันนะคะ วิธีการใส่ แสงเงานะคะ ให้ทุกคนนะคะได้ ลองฝึกกันดูนะคะ ฝึกลากเส้นนะคะ ให้ มั่นใจกันก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยมาใส่แสงเงานะคะ ฝึก บ่อยๆนะคะ ก็จะเกิดทักษะนะคะ ความชำนาญนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปุ๊กก็มา วาดให้ดูประมาณนี้นะคะ เป็นการ ใส่แสงเงาด้วยดินสอ 8B นะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ วันนี้ก็มาใส่แสงเงาด้วยดินสอ แรงเงา 8B นะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ